เงยหน้าหน่อยเงยหน้าหน่อยโอ้โห แต่เราเอากลับมา คิดใหม่ กับโควิด-19 พอดีเดี๋ยวจะไปขอที่กกต.มีไหมเนี่ยตามกกต.สร้างบรรยากาศ บาลจะไปคิดแล้วก็ เอาตัวนี้ไป เฮ้ยคุณต้องเตรียม เป็นเรื่องที่ดี เป็นเรื่องที่ไม่ต้องลงทุน
เดี๋ยวมีใครขึ้นมาเยี่ยมนะ
เด็ก โอเคอะ
พอดีกับโต๊ะจริงๆนะเนี่ยเหมือนสร้างมาคู่กัน
ผู้ปกครองเด็ก
ไม่แต่ถ้าเป็นครูนี่มองเห็นนะครับเนี่ยเด็ก เปิดแอร์เปิดหน้าต่างบอยได้เอาไวน์มาไหม อ๋อได้ เอาถ่ายเลยบอยถ่ายเป็นอยู่บอย
ก็คิด มาเรื่อยๆคิดถึงเรื่องโควิด -19 เราแก้ปัญหา พี่น้องประชาชน ใน บ้านเรือนแล้วก็ในจังหวัดปทุมธานีแล้วเนี่ย วันนี้พอเราเห็นปัญหา ตัวโน้นเบาลงเราก็มาคิดถึงเรื่อง การเรียนการสอนเพราะว่าโรงเรียนนั้นจะเปิดแล้ว1 กรกฎาคมถ้าตามนโยบายของรัฐบาล ก็เลยมองว่าเอ๊ะถ้าเรายังนิ่งอยู่เนี่ย นักเรียนมาเรียนแล้วเราจะทำยังไง แก้ปัญหา ก็เลยมองเห็นว่าไอ้วัสดุที่ จากการเลือกตั้งเมื่อ9 ปีที่แล้ว มีอยู่ทิ้งๆบ้างดีบ้างพังบ้างเนี่ยก็เลยนั่งคุยกับทางโรงเรียน เราเอาคูหาเก่าๆเนี่ยมาแปลง เป็นการตั้งบนโต๊ะ แล้วก็ตัดช่องเพื่อเอากระดาษใส ใส่ให้เด็กนั่งเรียนเนี่ย เพื่อความปลอดภัยแล้วก็เชื่อมั่นให้กับผู้ปกครองแล้วก็นักเรียน โรงเรียนของเราแล้วก็โรงเรียนวัดปากงิ้วด้วยสามโคกด้วยก็น่าจะเกิดประโยชน์ ก็เลยนั่งคุยกันแล้วก็ไปดูของ แล้วก็เอามาวันนี้เราก็ลองมาผลิตดูนะครับก็น่าจะพึงพอใจของ นักเรียนผู้เข้าเรียนแล้วก็ครูที่โรงเรียนสามโคกแล้วก็ปากงิ้วรวมทั้งทางองค์การบริหารส่วนจังหวัดปทุมธานีด้วยแล้วก็ผู้ปกครองด้วยครับ
เบื้องต้นเนี่ย ตอนนี้ทำได้ประมาณกี่ตัวแล้วครับ
ก็ที่เราเก็บขึ้นมาเนี่ยพังบ้างดีบ้างเนี่ยประมาณ 2,000 กว่าตัว วันนี้เราก็ทำไปได้สักประมาณ 300 กว่าตัว ก็จะทำไปจนกว่าจะครบนะครับ แล้วก็ซ่อมบ้าง จริงๆแล้วเนี่ยถ้าเกิดท้องถิ่นไหนถ้ามีเนี่ยถ้าไม่ได้ใช้ที่มันชำรุดเสียหายเนี่ยนะ จะให้ทางโรงเรียนเราไปเอามาทำก็ได้ เพราะนักเรียนเรา 4,000 กว่า รวมทั้งโรงเรียนปากงิ้วอีก 1,000 กว่าคน รวมแล้วต้องใช้ประมาณ 5,000 กว่าคน ครับ
ครับต้อง ขอบคุณ องค์การบริหารส่วนจังหวัดปทุมธานีโดยเฉพาะท่านชาญพงษ์เพชรที่มีแผนการที่ค่อนข้างดีมากสำหรับนักเรียนที่กำลังจะเปิดภาคเรียนใหม่ ซึ่งเราก็รู้กันอยู่แล้วว่ามีการเลื่อนออกมาเป็นวันที่ 1 กรกฎาคม ก็ท่านเป็นห่วงลูกๆทุกคนว่าจะมาเรียนแล้วก็มีความปลอดภัยไหมเนื่องจากนักเรียนของเราในปีนี้ 4,500 คนนะครับแล้วก็ คิดถึงว่าเราจะลงทุนยังไงให้เกิดประโยชน์สูงสุดในการที่จะดูแลปกป้องลูกๆก็เป็นที่มาที่ไปของท่านมีแนวคิดในการนำคูหาเลือกตั้งเก่าซึ่งเป็นกระดาษ ก็มา ปรับปรุงช่วยกันนะครับโดยคุณครูเพื่อป้องกัน ขณะที่มีการเรียนการสอน นักเรียนจะได้มีความปลอดภัยในการสื่อสารแล้วก็ผู้ปกครองจะได้สบายใจต้องขอบคุณไปทางลุงชาญใจดีของลูกๆแล้วก็อันนี้เราเรียกว่า protection barrier นะครับหรือว่าฉากป้องกัน การแพร่กระจายของไวรัสนะครับก็ขอบคุณลุงชาญแทนลูกๆอีกทีหนึ่งครับ